ตำนานนางตะเคียนสุดารัตน์ ณ หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งที่โอบล้อมด้วยป่าทึบ มีต้นตะเคียนใหญ่ อายุนับร้อยปีตั้งตระหง่านอยู่กลางป่า ชาวบ้านเชื่อว่าต้นไม้ต้นนี้เป็นที่สิงสถิตของวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ ตำนานเล่าขานกันว่า มีนางไม้ผู้เลอโฉมนามว่านางสุดารัตน์สถิตอยู่ในต้นตะเคียน นางจะปรากฏกายเป็นหญิงสาวสวยในชุดไทยโบราณงดงาม ชาวบ้านต่างให้ความเคารพและศรัทธาต่อต้นตะเคียนนี้เสมอมา โดยเฉพาะบุญผู้มีจิตใจดีงาม เขาจะนำดอกไม้ธูปเทียนมาบูชาเป็นประจำ คืนหนึ่ง บุญฝันเห็นนางสุดารัตน์ปรากฏกายขึ้น นางยิ้มให้เขาอย่างอ่อนโยน พร้อมกับกล่าวว่า ความดีของเจ้าจะนำพาโชคลาภมาให้ หลังจากนั้นไม่นานบุญก็ได้รับโชคลาภอย่างไม่คาดฝัน พืชผลในไร่ของเขาอุดมสมบูรณ์กว่าทุกปี และเขายังพบสมบัติเก่าแก่โดยบังเอิญ แต่ในหมู่บ้านก็มีกำนันผู้โลภมาก และไม่เชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติ เขาวางแผนจะโค่นต้นตะเคียนเพื่อนำไม้ไปขาย หวังร่ำรวยทางลัด กำนันไม่สนใจคำทัดทานของชาวบ้าน เขาสั่งให้คนงานเริ่มโค่นต้นไม้ โดยไม่แม้แต่จะขอขมาหรือทำพิธีใดๆ ทันใดนั้น ลมพายุพัดกระหน่ำอย่างรุนแรงต้นไม้สั่นไหวอย่างน่ากลัว และนางสุดารัตน์ก็ปรากฏกายขึ้นเบื้องหน้ากำนันด้วยใบหน้าโกรธเกรี้ยว นางสุดารัตน์กล่าวเตือนกำนันด้วยเสียงก้องกังวาน ผู้ใดลบหลู่ดูหมิ่น จะต้องได้รับผลกรรมอันสาสม แต่กำนันไม่เชื่อฟัง ยังคงยืนกรานที่จะโค่นต้นไม้ ไม่นาน หลังจากนั้น กำนันก็ประสบแต่เรื่องร้ายๆธุรกิจล้มเหลว เจ็บป่วยไม่สบาย และชีวิตก็ไม่มีความสุขอีกเลย เรื่องราวของนางตะเคียนจึงเป็นตำนานที่เตือนใจทุกคนให้รู้จักเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์